สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่คือ Kantai Collection นะครับ ก็วันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมา เก็บ XP ให้ myoukou นะครับ เพราะว่า อีกนิดเดียวเนี่ยตัวของ myoukou ก็จะเลเวล 65 แล้วนะครับ แล้วพอเลเวล 65 เนี่ยตัวของ myoukou เนี่ยจะสามารถอัพไคนี้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งพออัพไคนี้เนี่ยตัวของ myoukou ก็จะ เปลี่ยนอิลลัสนะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าน่ารักขึ้นจมเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บ XP ในโหมดซ้อมรบนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ safe สุดแล้วนะครับ ไปสู้กับคนคนนี้แล้วกันตรงกลางเนี่ยที่ชื่อว่ามาสะนะครับ เพราะว่าเขาเอาฮิเอมาแค่ลำเดียวนะ เราจะเอาคนอื่นมาลุม
撃ちます。
เฮ้ย ผมลืมเอาเมียวเอ้ยไม่ใช่เอาฮากุโระมาเก็บ EP ด้วยว่ะ เพราะว่าผม plan ว่าลำต่อจาก myoukou ผมจะ อัพฮากุโระนะครับ
第一次攻撃隊、発艦してください。
อันนี้อาคางินะ เอามาทำไมวะเนี่ยเดี๋ยว ไม่ คือไม่ใช่อะไรนะ คือ
は
นางเป็น
あまり好きじゃないけど仕方ない。
ตัวไอ้นี่นะเนี่ย ตัวแดกทรัพยากรนะครับ เป็นหลุมดำนะ
もう降参してください。
เอาได้ MVP เลยดิ อย่างนี้ไม่ใช่ว่า จบภายใน รอบนี้เลยเหรอ ใช่ป่ะเมื่อกี้ myoukou MVP ป่ะ
他の皆さんの努力の結果です。皆さんも褒めてあげてくださいね。
อ้าว อ้าว มันเหลือเศษ 93 ป่ะ <laughs> มันเหลือเศษอยู่ มันเหลือเศษอยู่ แสดงว่าต้องลงอีกสักรอบหนึ่ง
艦隊機動です。素晴らしい戦果ですね。
เดี๋ยวเติมเสบียงก่อนนะครับ
ありがとうございます、提督。
แล้วก็เปลี่ยนเอาฮากุโระเข้ามาด้วยแล้วกัน เอามาแทนเทนริว เอ้ยไม่ใช่เทนริว ทัตสึตะ ทัตสึตะ เทนริวตลอดเลย ฮากุโระ ผมจำได้ว่าคันจินางมันจะ ตัวนี้มั้ง
こんな私ですが、精一杯頑張りますね。提督、お呼びになりましたか？
โอเคมา สู้กับคนนี้แล้วกันครับ ไป คือจริงๆมันสู้กับใครก็ได้แหละครับ มันมีค่าเท่ากันหมด แค่จะได้ AP น้อยได้มากแค่นั้นเอง
撃ちます。
แต่มันก็ safe หมดไง เล่นตรงนี้มัน safe หมด ซึ่งตัวของ การซ้อมรบหรืออาจจะเรียกว่า PVP เนี่ย มันก็เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันจะรี
艦載機の皆さん、
ตอนไหนบ้างผมไม่แน่ใจนะครับ
用意はいい？
เท่าที่ผมจำได้มันจะช่วงประมาณตีสองกับตอนบ่ายสองมั้ง ถ้ามันจะรีอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะครับ เหมือนมันจะรี2รอบต่อวัน
一度浮上してから
เอาอีกแล้ว
体勢を整えないと。戦闘はあまり好きじゃないけど仕方ない。バカな、カタパルトが不調だと。
โทนี้นี่ก็เป็นอีกลำหนึ่งที่ผม plan ว่าผมอยากปั้นนะครับ คนเมื่อกี้นะ
第一第二主砲、戦車始めます。
ซึ่ง ถ้าเราอัพเลเวลถึงขั้นที่สามารถ
高専の誇り、
อัพใครนี้ให้โทนี้ได้แล้วอะแต่ว่า
こんなところで失うわけには。全方門
มันจะต้องการ
開いてください。
สิ่งที่เรียกว่าพิมพ์เขียวด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะอัพ retrofit ไม่ใช่ retrofit ไออัพ remodel ให้โทนี้ไม่ได้
よし、
ซึ่งผมต้องไปเล่นไอด่าน
突撃する。第一第二主砲、戦車始めます。
พวกด่าน 1-5 2-5 นะครับ เพื่อหาพิมพ์เขียวมา
バカな、カタパルトが不調だと。
อัพให้โทนี้ แต่ตอนนี้ต้องอัพไว้ให้โทนี้ก่อน เพราะว่าเวลไม่ถึงไหนเลย
これで勝ったつもり。蓬莱激戦って
ไม่รู้ว่าเสียงเกมมันดังไปหรือเปล่านะ
これでいいのかしら。撃ちます。
เราดูเขาเอาคิตาคามิมาด้วยวะ ต่อ ลบกลางคืนต่อเลย
致し方ありません。追撃戦に移行します。
มา myoukou
もう降参してください。
เอ้า ผมนึกว่านางจะยิงไอตัวคนที่มันเลือดเต็มๆอยู่อะที่ไหนได้
まだまだチクマには負けん。全方門開いてください。この海域から出ていけ。
เอาอาซาชิโอะยิงได้อยู่เนี่ย โอเค
他の皆さんの努力の結果です。
มา เรียบร้อยครับเวล 65แล้ว
皆さんを褒めてあげてくださいね。艦隊祈祷です。
ก็ถ้าเกิดว่าเราจะ remodel เรือเนี่ย ให้เรามากดที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะ เหมือนผมจะจำผิดครับทุกคน ผมไปจำของฮากุโระกับไออาชิงาระมาไอฮากุโระกับอาชิงาระมันขอแค่เวล65ก็ remodel ได้แล้ว แต่ว่า ไอ myoukou มันขอเลเวล70ครับ บ้าบอเอ้ย ต้องขออีก5ต้องอีก5เวลอะ โอเค เดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกทีแล้วกันครับ คลิปนี้ตัดจบแค่นี้แหละ แม่งเอ้ยโคตรน่าอายเลยกู ไปแล้วครับ บ๊ายบาย